วันนี้ผมจะมาแต่งรถไฟธรรมดาให้กลายเป็นรถถังเคลื่อนที่ที่มีป้อมปืนขนาดใหญ่เต็มคันรถและยังสามารถยิงได้อัตโนมัติอีกด้วยจะโหดสักแค่ไหนมารับชมในคลิปนี้กันเลยครับ สำหรับใครสนใจ game pass ใน map Blox Fruits หรือ game pass ใน map Fisch อย่าลืมครับ v4 Shop มีบริการ game pass ใน map ต่างๆใครสนใจลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะครับท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าครับว่าตอนนี้ใน map Dead Rails ของเราเนี่ยมันมีรถถังด้วยนะฮะจริงๆนะเชื่อผมไหมเชื่อเถอะเชื่อเถอะนะ <laughs> โอเคผมมโนไปเองครับสำหรับวันนี้ครับผมจะมาแต่งรถไฟให้กลายเป็นรถถังครับผมด้วยการที่เราจะติดป้อมปืนแบบเต็มรถไฟเลยนะฮะและป้อมปืนพวกนั้นมันจะยิงอัตโนมัติด้วยมันจะยิงอัตโนมัติแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้ครับผมมีวิธีทำก็แล้วกันนะฮะโอเคไปรับชมกันเลยครับ และตอนนี้เราก็มาถึงจุดจุดแรกครับที่เราจะต้องไปทำภารกิจเรียกบอสเทสลานะฮะเพื่อที่จะเอามา VS กับรถถังของเราครับและหลับเทสลานะฮะโอ้โหเกิดข้าง safe zone เลยโอ้โหโคตรดีอ้าวไข่เกิด โอเคเก็บไข่ก่อนปึ๊บมาเดี๋ยวเราไปเสกบอสเทสลากันครับ เรียบร้อย แล้วก็สับคันโยกเลย โอเค step เดิมครับขึ้นมาแอบอยู่บนนี้อ่าฮะ แล้วก็รอให้ซอมบี้เข้ามา โอเคเรียบร้อยครับ เก็บไข่ ยังเหลืออีกเหรอเนี่ย เก็บเงินแดง ปึ๊บ ปึ๊บเอามืดแล้วว่ะ เก็บปืนสายฟ้าโอเคหมดธุระกับตรงนี้ครับกับ safe zone กันเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราตัดภาพไปยังจุด เจ็ดหมื่น เมตรเลยก็แล้วกันครับจะได้แบบแต่งรถไฟเลยนะฮะโอเคตัดภาพครับ ท่านผู้ชมครับจะบอกว่าผมโชคดีอีกก็ได้นะครับเพราะว่ารอบนี้ผมมาเจอค่ายลูกเสือเนี่ยไอ้กฎหมายของปราสาทเนี่ยอยู่ข้างกับ safe zone เลยฮะ โคตรโชคดีอ่ะเดี๋ยวเราจะล่อมันออกมาให้ป้อมปืนยิงนะครับไอ้พวกซอมบี้ด้านในนะฮะอะไรจะโชคดีขนาดนี้เนี่ย มา ออกมา ป้อมปืนจัดการมันเลย โอ้โห โอเคสบายแล้ว เราก็สามารถไปเก็บปืนใหญ่แล้วก็เงินแดงได้อย่างสบายใจครับนี่ส่วนสำคัญนะนี่ในการเป็นรถถังนะฮะคือต้องมีปืนใหญ่อันนี้ครับ
Okay.
นี่ปืนใหญ่ของเราโอเคเก็บเลยเก็บกระสุนด้วยโอ้โคตรชิลอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเก็บพวกเอ่อปืนในนี้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอยู่นี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอพวกนี้มันยังไม่ออกไปโธ่ แม่ตอนแรกที่คิดว่าจะตัดภาพไปจนถึงตอนจุด เจ็ดหมื่น เมตรแล้วนะครับแต่ว่าพอดีตรงนี้มันอยู่ใกล้ safe zone เหมือนกันนะผมก็เลยแบบเออหุ้ยไอพวกม้าตุยหมดเลย <laughs> โอ้โห โคตรดวงดีคือแบบผมแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะโอ้โห หายากนะโอกาสที่จะเกิดข้าง safe zone แบบนี้นะฮะไม่ใช่ว่ามันจะเกิดง่ายๆนะครับโอเคจากนี้ไปเราจะตัดภาพไปยังจุด เจ็ดหมื่น เมตรแล้วฮะเดี๋ยวเราเจอกันที่จุด เจ็ดหมื่น เมตรนะครับโอเคไปกันเลย เอาล่ะท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงจุด เจ็ดหมื่น เมตรแล้วครับได้เวลาที่เราจะแต่งรถไฟของเราให้กลายเป็นรถถังนะฮะรถหุ้มเกราะที่เต็มไปด้วยปืนทุกทิศทางครับ มาเดี๋ยวพาขึ้นมาดูก่อนนี่คือไข่ที่ผมรวบรวมสะสมไว้นะครับเพื่อที่จะให้มันกลายเป็นคาร์บอยนะฮะมานั่งตรงป้อมปืนครับมาตอนนี้ได้เวลาเอาแผ่นเหล็กออกแล้วไป ออกไปได้เลยเราจะวางป้อมปืนแบบสามร้อยหกสิบองศาท่านผู้ชมครับอันดับแรกเอาแผ่นเหล็กออกก่อนอือหือหือทำไมไข่มันเยอะจังวะเนี่ย อันดับแรกครับเดี๋ยวเราต้องให้ป้อมปืนสองป้อมนี้มีคาร์บอยนั่งอยู่ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรากำลังแต่งรถอยู่เนี่ยเราอาจจะเผลอนั่งก็ได้ครับผมมันชอบนั่งเองด้วยไงมาเปิดปุ๊บ โอเค ได้คาร์บอยมานั่งแล้วหนึ่งตัวครับส่วนไอ้ตัวที่ไม่นั่งก็พยายามดันมา ดันมาดันมานี่ดันมานี่ ดันมา ปึ๊บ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 ดันไปติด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  ขยับไปอีกนิดนึง ขยับไปอีกขยับไปโอเคเรียบร้อยมาเดี๋ยวเราจะไปซื้อปืนนะครับแล้วก็มาวางมาวางให้มันแบบเยอะมากๆอะนะฮะเดี๋ยวอันดับแรกเคลียร์ไข่ก่อนโอ้โหไข่เยอะมากครับต้องเคลียร์ไข่ก่อนเลยเดี๋ยวเราจะวางตรงนี้ก่อนเลยนะฮะป้อมปืนตรงนี้ตังเราก็ฟาร์มมาเยอะละผมว่าการแต่งเนี่ยน่าจะเสียเวลาครับเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปถึงตอนที่ผมแต่งเสร็จเลยก็แล้วกันนะครับดูซิว่ารถไฟผมจะอลังการแค่ไหนมาดูกันเลยครับไปกันเลย เอาล่ะท่านผู้ชมครับและตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับรถถังเคลื่อนที่ของผมนะฮะดูโอ้โหมีคาวบอย สองฝั่งเลยบอกเลยฝั่งนี้ก็มีครับผมพร้อมที่จะยิงนะฮะทุกอย่างที่เข้ามาก่อกวนรถไฟของเราครับศัตรูทุกตัวเนี่ยไม่มีทางรอดครับผมจริงๆอ่ะอยากทำเยอะกว่านี้นะแต่ว่าขีดจำกัดของการเปิดไข่มันได้แค่นี้ครับถ้าเกิดว่ามันสามารถเปิดสุ่มพวกคาวบอยมาช่วยได้เรื่อยๆนะฮะผมจะเปิดเยอะกว่านี้แต่น่าเสียดายที่มันเปิดได้แค่นี้ไง เอาละและตอนนี้เราก็ใกล้ถึงจุด แปดหมื่น เมตรแล้วครับผมจะขับพุ่งตรงเข้าไปเลยนะฮะและดูซิว่าเราคาร์บอยของเราเนี่ยจะกำจัดพวกศัตรูได้ทั้งหมดหรือเปล่ายิงมาเลยลูกพ่อมามุ่งหน้าเข้าสู่ป้อมปราการ แปดหมื่น เมตร เข้าไปเลย เอามันเลยลูกพ่อ ยิงมันเลยโอ้โหนัวกันเฮ้ยเอาแตกไปหนึ่งเฮ้ยมันขึ้นมาแล้วลูกพ่อยิงมันยิงมันสิลูกยิงมัน เฮ้ยทำไมมันไม่ใช้ปืนกลยิงอะปืนกลยังร้อยนัดอยู่เลยเฮ้ยเอ็งอยู่ในปืนกลเอ็งก็ใช้ปืนกลยิงสิทำไมอะฮะ ทำไมมันไม่ใช้ปืนกลยิงทำไม งงเลยอะไรครับเนี่ยไม่ใช่ปืนกลยิงอ่ะอุตส่าห์นั่งป้อมแล้วอ่ะ มา งั้นผมไปนั่งปืนใหญ่รอบอสเลยก็แล้วกัน นี่มาดิผมนั่งปืนใหญ่รอบอสละรถถัง VS บอส มาเลยบอสมาเลยเข้ามาเลยบอส เพื่อความอุ่นใจแป๊บหนึ่ง <laughs> เปิดไข่สักสองใบไว้เป็นตัวล่อบอสดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยมาไงมาไงมาไง โอ้ตกใจหมด มา ไปฝูงหมาป่า ไป ไปล่อบอสให้หน่อย โอ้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  จัดการมันลูกพ่อจัดการมัน เมื่อไหร่บอสจะมาวะเนี่ยเฮ้ยบอสมาแล้ว มาเลย มาเลย ยิงบอส ยิง ว้ายบอสบอสเข้ามาแล้วบอสเข้ามาแล้วแล้วคาร์บอยทำอะไรอยู่เนี่ยคาร์บอยยิงบอสนี่ คาร์บอยยิงบอส ว้ายจะเอาจะเข้าไปยิงปืนใหญ่ยิงไม่ได้ ยิงบอสดิคาร์บอย คาร์บอยยิงมันสิ นี่ โอ้โอ้ นี่โอ้โหรอยกระสุนเต็มตัวบอส ยิงมันยิงมันคาร์บอยยิงมันยิงมันอุ้ยบอสบอสดันรถไฟบอสมาดันรถไฟคาร์บอยยิงมันเลย โอ้โอ้ยอุ้ยคาร์บอยตายตุยไปอีกแล้ว โหแม่ง ว้าย แกคิดว่าฉันจะยอมตายตรงนี้เหรอฉันไม่ยอมหรอกจงฟื้นคืนชีพ ยิงมันยิงมัน โอ้คาร์บอยไม่ยอมยิงเลยอ่ะ ที่ผมไม่ยิงไม่ใช่อะไรนะผมอยากเห็นลูกน้องผมยิงนะฮะ อ้าวตายแล้วเหรอ อุ้ยข้างข้างหน้ามีรูปอะไรไม่รู้อ่ะข้างบนโอ้ยไอ้กากไอ้กากเอ้ย <laughs> โอ้ย แล้วมันยืนทำอะไรกันนะมันนั่งทำอะไรกันทำไมมันไม่ยิงโอ้ อ่อนว่ะผมนี่เสีย Robux ไปสี่สิบห้า Robux เลยโถ่เอ้ยถ้าผมยิงแต่แรกกับผมชนะไปแล้วนะครับผมอยากเห็นคาวบอยยิงอ่ะโถ่ก็เลยปล่อยให้มันฆ่าเลยอ่ะสรุปหมาดีกว่าคาวบอยเยอะครับเป็นรถถังที่แบบป้อมปืนที่อุตส่าห์วางไว้ตั้งนานนะฮะไม่ได้ใช้งานเลยอ่ะ เออ <laughs> เออคืนนี้เป็นคืนซอมบี้ด้วย อืมโอเคเวลาหมดครับผ่านชนะแล้วจ้า โอเคครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะใครอยากใช้สูตรนี้ก็ลองไปทำดูนะครับให้คาวบอยเนี่ยมานั่งอยู่ป้อมปืนนะฮะสำหรับคลิปนี้ครับใครชอบนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วถ้าใครชอบนะฮะคลิปรถถังของผมคลิปนี้ก็กดติดตามกันและมาดูคลิปกันทุกวันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้หมดเวลาแล้วมีเพียงแค่นี้ขอตัวลาไปก่อนฝันดีลาตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบายครับ